ครับผม YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกช่องสำรองสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการล้างหัวฉีดนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเทคนิคที่จะใช้ในการล้างหัวฉีดนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับ ที่เป็นรถหัวฉีดยกเว้นอยู่เด้อพี่น้อง ยกเว้นเจลาโต้เด้อพี่น้องนะครับ หัวฉีดบ่คือบ้านคือเมืองเขา นะครับ เดี๋ยวยังไงเจลาโต้เดี๋ยวหาวิธีถอดล้างทำความสะอาดมานำเสนอเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งเด้อนะครับ ซึ่งในการที่เราจะทำการล้างหัวฉีดนั้นนะครับ เราจำเป็นนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ และก็มีวิธีการล้าง มีขั้นตอนการล้างหัวฉีด มีวิธีการดู หัวฉีดในการฉีดน้ำมันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับวิธีที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการล้างหัวฉีดขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะขาดไปบางส่วนนะครับ ซึ่งเราไม่มีเครื่องมือเรายังไม่ได้มีอุปกรณ์นะครับในการที่จะล้างหัวฉีดฉบับเต็มนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องทำการล้างหัวฉีดนะครับ เพื่อเทสด้วยสายตาเทสด้วยประสบการณ์นะครับ ว่าหัวฉีดของเราทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้ที่ได้ทำการผ่าเครื่องแล้วก็ประกอบเครื่องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราประกอบเครื่องไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดเครื่อง นะครับ เราก็จ้องนะครับ เราจะต้องทำการล้างหัวฉีดเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามหลังมานะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสู่นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการล้างหัวฉีดนะครับ เบื้องต้น นะครับ เบื้องต้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การล้างหัวฉีดของผมนั้นนะครับปกติผมจะใช้แรงดันจากลมนะครับ เป็นตัวดันน้ำมันไปที่หัวฉีดนะครับ โดยกำหนดค่าลมเป็นบาร์นะครับ แต่วันนี้นะครับขี้เกียจแล้วนะครับ ขี้เกียจใช้ลมดันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจกรอกน้ำมันเข้าไปในสายยางนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการล้างหัวฉีดนะครับ โดยใช้ปั๊มติ๊กนะครับในการล้างหัวฉีดนะครับ การที่เราจะใช้ปั๊มติ๊กในการล้างหัวฉีดเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ เดิมๆปั๊มติ๊กมันก็ทำงานอยู่ที่สามบาร์อยู่แล้ว แล้วทำไมถึงเอาปั๊มติ๊กมาทำการล้างเหมือนเดิมล่ะ แล้วมันจะเกิดผลเกิดประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ดูตรง นะครับ เกจวัดแรงดันน้ำมันนะครับ ผมจะใช้ นะครับปั๊มติ๊กแรงดันสูงในการล้างหัวฉีดนะครับ โดยปกติแล้วในการล้างหัวฉีดนั้นนะครับ ก็จะล้างกันอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง ห้า บาร์นะครับ ในการล้างหัวฉีดนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับในเมื่อเรารู้นะครับค่าแรงดันในการล้างหัวฉีดแล้ว นะครับเราก็นะครับมาสร้างมอเตอร์อ่าเรามาสร้างปั๊มติ๊กนะครับให้มีแรงดันสูงนะครับเพื่อนๆ อ่าโดยวิธีการนะครับอ่าสร้างหรือว่าใช้มออ่าใช้ปั๊มติ๊กแรงดันสูงนั้นสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่งก็อ่าไปซื้อมอเตอร์ปั๊มติ๊กแรงดันสูงมาใช้นั่นแหละนะครับวิธีที่สอง นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะว่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กของแท้นะครับถ้าเรานำมาต่อตรงกับแบตเตอรี่นะครับต่อไฟขั้วบวกขั้วลบเข้าไปที่มอเตอร์ปั๊มติ๊กเลยนะครับสามารถสร้างแรงดันได้ถึงหกบาร์เลยทีเดียวนะครับถ้าเสือปั๊มติ๊กดีปั๊มติ๊กดีนะครับถึงหกบาร์เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราต่อตรงนะ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะใช้เป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊กแท้ติดรถนะครับแล้วก็ต่อกระแสไฟเข้าไปที่มอเตอร์ปั๊มติ๊กตรงๆนะครับจะทำให้ นะครับปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับมีแรงดัน สี่จุดห้า บาร์อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับ อ่าหลังจากที่เราได้แรงดันปั๊มติ๊ก สี่จุดห้า บาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือสายน้ำมันนะครับสายน้ำมันแรงดันสูงพนะพี่น้องนะครับ อ่าสายน้ำมันที่ผมจะใช้ในการต่อจากปั๊มติ๊กเข้าไปที่หัวฉีดนั้นนะครับ อ่าบ่แม่นสายแรงดันปั๊มอ่าบ่แม่นสายแรงดันสูงเลยพี่น้องนะครับแต่ว่าสายตัวนี้ก็สามารถทนแรงดันได้สูงเช่นกันนะครับสายยางที่ผมใช้นี้นะครับอ่า ผมซื้อมาเป็นม้วนนะครับเพื่อนๆซื้อมาเป็นม้วนจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับเพื่อนๆก็คงจะนึกออกเด้อถ้าใครอยู่ในสายงานก่อสร้างนะครับสายตัวนี้ก็คือสายวัดระดับน้ำนั่นเองนะครับสำหรับงานก่อสร้างซึ่งมีความเหนียวหนาและก็ทนต่อแรงดันทนต่อแรงกัดกร่อนอยู่แล้วแน่นอนครับสายยางพวกนี้ถ้าโดนน้ำมันรับรองไม่บวมครับเพื่อนๆมีแต่จะแข็งตัวนะครับยิ่งนานวันยิ่งแข็งตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ แข็งจนขนาดมีดปาดไม่เข้าคัตเตอร์กรีดไม่ลงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆดังนั้นสายยางนะครับสำหรับที่ เขานำมาใช้นะครับเป็นสายวัดระดับน้ำในงานก่อสร้างนี้นะครับสามารถทนแรงดันได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ ต่อสายยางเข้าไปที่นะครับปั๊มติ๊กแล้วก็ต่อมายังหัวฉีดแล้วก็ใช้นะครับสายรัดรัดไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้นะครับวงจรไฟนะครับในการล้างหัวฉีดเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ทำการต่อไฟเข้าไปที่หัวฉีดโดยตรงนะครับเพราะว่าการที่เราต่อไฟเข้าไปที่หัวฉีดโดยตรงจะทำให้หัวฉีด ยกค้างตลอดเวลาแล้วก็จะทำให้หัวฉีดร้อนนะครับเผลอๆหัวฉีดอาจจะไหม้หัวฉีดอาจจะเสียได้ นะครับดังนั้นนะครับเราจึงมีวงจรไฟเข้ามาช่วยนะครับในการล้างหัวฉีดนะครับอ่า ในส่วนของนะครับวงจรไฟล้างหัวฉีดผมจะนำไปวางไว้ช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆจะเป็นวงจรอย่างไรเพื่อนๆจะมีวิธีการสร้างขึ้นมาอย่างไรดูช่วงท้ายคลิปนะครับแต่ในช่วงนี้ นะครับให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะครับว่า ในการล้างหัวฉีดนั้นนะครับหัวฉีดจะทำงานเป็นจังหวะลักษณะแบบนี้ นะครับ ในการล้างหัวฉีดนั้นมีข้อสังเกตให้เพื่อนๆสังเกตด้วยว่าหนึ่งหัวฉีดของเรานะครับฉีดน้ำมันเป็นเส้นหรือไม่นะครับอย่าง เช่นในช่วงต้นคลิปนะครับที่เราได้ทำการล้างไปนะครับช่วงแรกๆหัวฉีดจะฉีดเป็นเส้นนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพมาให้ดูเป็นคู่เลยนะครับระหว่างภาพด้านขวากับภาพด้านซ้ายให้เพื่อนๆสังเกตอัตราการฉีดน้ำมันดีๆนะครับเวลา หัวฉีดจ่ายน้ำมันออกมาภาพด้านขวาจะฉีดน้ำมันเป็นเส้นนะครับในช่วงแรกๆที่เราได้ทำการล้างหัวฉีดนะครับ แต่นะครับในขณะที่เราทำการล้างหัวฉีดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาหัวฉีดฉีดน้ำมันจะฉีดเป็นฝอยดีขึ้นแล้วก็เป็นฝอยละเอียดขึ้นไปตามลำดับนะครับในช่วงที่ผมทำการล้างหัวฉีดนี้นะครับผมใช้เวลาในการล้างอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเอาความชัวร์ไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงหัวฉีดนะครับ การที่หัวฉีดฉีดเป็นเส้นนะครับฉีดเอียงนะครับ อาจะทำให้นะครับเกิดอาการส่วนผสมหนาหรือว่าเผาไหม้ไม่หมดนะครับเพราะว่าหัวฉีดที่ฉีดออกไปจะไม่ไปผสมกันกับอากาศนะครับจะเป็นกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับน้ำมันก็จะอยู่ส่วนน้ำมันอากาศก็จะอยู่ส่วนอากาศนะครับมันจะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับหลังจากที่เราทำการล้างหัวฉีดแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับปล่อยแรงดันนะครับปล่อยแรงดัน ค้างไว้นะครับค้างไว้ที่สายน้ำมันนั่นแหละนะครับก็คือทำการถอดกระแสไฟออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ คว่ำหัวฉีดลงนะครับดูว่าหัวฉีดของเรานะครับมีอาการน้ำมันหยดออกมาไหมนะครับถ้ามีอาการน้ำมันหยดน้ำมันซึมหัวฉีดเปียก นะครับก็แสดงว่าหัวฉีดของเราเสียเช่นกันนะครับแบบนี้จะทำให้หัวฉีดนะครับอ่าหัวฉีดจะกักน้ำมันไม่อยู่หัวฉีดจะหยดน้ำมันลงไปที่ห้องเผาไหม้ทำให้รถมีอาการสั่นและก็ส่วนผสมหนาได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับอ้าวนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการล้างหัวฉีดไปแล้วนะครับหัวฉีดเป็นฝอยละเอียดแบบนี้ถือว่าดีสมบูรณ์นะครับ ก็ยังคงเหลือเพียงแค่ว่าหัวฉีดหัวนี้จะจ่ายน้ำมันออกมากี่ซีซีนะครับ ต่อการฉีดหนึ่งร้อยครั้ง อันนี้ก็ต้องไปเก็บข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ ก็นะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับมาฝากเพื่อนๆในการล้างหัวฉีดนะครับ เอานะครับต่อไปนะครับเรามาดูวงจรไฟสำหรับ การล้างหัวฉีดนะครับ วงจรไฟสำหรับล้างหัวฉีดนะครับ ก็คือวงจรไฟเลี้ยวของเราดีๆนี่เองนะครับเพื่อนๆก็ นะครับอ่าเวลาเพื่อนๆต่อก็ต่อตาม ภาพที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย นะครับ รีเลย์หนึ่งตัวนะครับขั้วไฟสองขั้วนะครับก็ก็สายไฟอีกนิดหน่อยนะครับนำมาต่อกันให้เป็นวงจรไฟเลี้ยวสำหรับรีเลย์ที่เพื่อนๆจะใช้นั้นนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็นรีเลย์เดิมติดรถก็ได้ หรือว่าจะเป็นรีเลย์แต่งก็ได้นะครับเพื่อนๆ